สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องมาริสา Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสปริงโรลมันหวานกันนะคะ เมนูง่ายๆที่แสนอร่อยกันอีกแล้วค่ะ ทำไว้ทานกินเล่นนะคะ เป็นอาหารว่างกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีแค่แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มันหวานของเรานะคะ เราเอาไปอบหรือว่าทำการนึ่งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาบดค่ะ วันนี้เรามีส่วนของมันม่วงกับมันหวานเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาบดนะคะ นำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปปรุงแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันมีความหวานความมันอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ อันนี้มีส่วนของแป้งมันละลายน้ำนะคะ เรามาเริ่มการห่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำแผ่นปอเปี๊ยะมาแกะออกจากถุงก่อนนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะถุงนี้นะคะ สารพัดเมนูเลยค่ะ เพื่อนๆทำได้หลากหลายอาหารเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เราทำแค่พอทานเนาะ แล้วก็นำมันบดค่ะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะ พับข้างเข้ามาค่ะ โรยด้วยแป้งมันนะคะ ผสมน้ำนะคะ ไม่มีความหนืดมากนะคะ เสร็จก็พับข้างเข้ามาค่ะ แล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะเสร็จแล้วค่ะ แต่เราทำไปเรื่อยๆค่ะ เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนเราก็นำปอเปี๊ยะไปทอดได้เลยค่ะ ระหว่างทอดเราก็พลิกไปพลิกมาได้นะคะ ค่ะ ทอดจนเหลืองได้ที่นะคะ ก็คือข้างในมันของเราก็สุกแล้วนะคะ พอปอเปี๊ยะแผ่นปอเปี๊ยะกรอบแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วค่ะ เมนูง่ายๆ แต่ขอบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทาน รับประทานเป็นของว่างระหว่างวัน หรือว่าทาน หรือว่าทานกับชาร้อนๆ ได้อร่อยมากเลยค่ะ จะเข้ากันมากเลยนะคะ หรือจะเป็นกาแฟก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับมาริสา Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ